แวะไปที่กองละครเทพบุตรสุดเวหาที่วันก่อน จัดฉากเซอร์ไพรส์ birthday พระเอกโฬมพัชตะกันจนหน้ามืด เพราะนอกจากแดดเปรี้ยงแล้ว ลมยังแรงเกินควบคุม หนุ่มไม้วริศและนางเอกเมนิสาชน อุตส่าห์กางร่มช่วยกันประคับประคองเค้กมาเป็นอย่างดี แต่พอถึงวินาทีสำคัญด้านเอาไม่อยู่ เทียนดับต่อหน้าเจ้าของวันเกิดซะงั้นนะคะ คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เล่นละครคุณชายรักเร่มาเจอกันอีกครั้งในเทพบุตรสุดเวหา คู่ซี้ต่างวัยน้องแม็กพี่เมย์เลยมีประเด็นให้พี่ๆทีมงานและนักแสดง รวมถึงทีมข่าวสีสันบันเทิงฮากระจาย ระหว่างรอเข้าฉาก เมื่อเจ้าตัวจิ๋วเปิดประเด็นเจาะลึกพฤติกรรมคุณพี่นางเอก โดยมีแสบหล่อไม้วริศเป็นลูกคู่แบบเนี้ย
สามคำ
สามคำอะไรนะไม้
ให้สัมภาษณ์ผมสามคำเมดำมาก เมดำมาก แม็กบอกเลยครับว่าอยู่กองเนี้ยนางเอกของเราทำอะไรกับแม็กบ้าง
เออบอกมานะ
แม่ก็ลวนลาม ก็ทาลิปสติกสี แดงครับแล้วก็มาเที่ยวจูบคนอื่นแล้วมาจูบ
เอาละ
ด้วย
งดออกอากาศค่ะ
สวย
แม่คะ เอาน้องกลับบ้าน เอาน้องกลับบ้าน